เปิดเลยเปิดต้องเปิดก่อนเพราะมันเริ่มเรื่องไม่ถูกไม่
นี่เป็นเวลาของผม
ที่ไหน
ผมมาถ่ายวันกรรชัย พี่หนุ่มเคยชวนผมทำพิธีกรพี่หนุ่มจำได้ปะ
จำได้แต่เต๋อไม่ทำ
ใช่ครับ
เต๋อบอกรายการอย่างนี้ผมไม่ทำหรอกครับ
น้องโทษครับ น้อง
โหสงสารเนาะ
โอ้สงสารมาก
ย้ายเลยต้องย้ายด้วย
โอ้ โดนไล่ที่
เดี๋ยวนี้มึงสัมภาษณ์กูใช่ไหมในตอนนี้
ใช่ เพราะว่าใครๆก็อยากรู้ว่าความรู้สึกของคุณความคิดของคุณมันคืออะไร
อ้าวแต่นี่มันรายการกูแล้ว เต๋อนี่มันแบบ number one ในใจพี่เหมือนกันนะ
โอ้ยจริงป่ะฮะ
พี่เคยชวน
แล้วทำไมไม่ตอบไอจีผมอะฮะที่ผม
นี่เต๋อโกรธพี่อยู่ใช่ไหม
มีครับมี